สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL นะครับ ป๊าด บ้า มันออกวันที่ 23 นู่น
ไผบอก
ข้อยนี่เป็นคนคิดตังค์
7 มื้อนี่ติ
เฮ้ย บ้านดินนะฝั่งนั้น เนี่ย คาเฟ่จอน อัน พี่จอนนี่ หมวดบ่ ดาบ บ่แม่นหมวด ดาบ
ตามจินตลามาค่ะ
คุณสาวจีน ป๊าด ข้าวเขียวอุ้มลุ่มอยู่พี่น้อง เออ เจ้ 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 ข้อยอยากไปนั่งพุ้นนะ อัน ซิงช้าพุ้นนะ
เออ ป้า
สะพานสิบ่หักแม่นบ่ เจ้าย่างนำเด้อ ถ้ามันหักข้อยสิได้แล่นหนี
ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ
จักบาทล่ะเจ้
ซื้อไหมคะ
จักบาท จักบาท
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
โอ้ สาธารณะตัวนี้
ปลายางมา
เออ ติดถนนพอดีเลยตัวเนาะ
ยางมาไกลยาง
ข้อยคือมาระแวงสะพานแท้วะ หล่นบุบมาเก็บข้อยแหน่เด้อเจ้ แล้วฝั่งนี้บ่ค่อยปานใดว่าเขา ฝั่งนี้กำลังดี แม่นติ เขายังเปิดอยู่ติคาเฟ่ อ้าว หญ้าของเราล่าสุด <coughs> เออว่ะ เอาฝั่งนั้นเขาบ่ได้ให้เข้าไปติ เออ งามอยู่พี่น้อง อ๋อ มันต้องลงไปเข้าฝั่งหั้น อย่าเปิดท้องอุจาด คนแล่นไปแล่นมาเขาสิรถคว่ำเอาละ เอ้ย เป็นแนวนี้ คือจั่งบ่ได้เปิดโดนแล้วมั้งนี่ แม่นบ่
ใส่กาแฟอะ
บ่มีดอก เขาปิดพอแฮงแล้ว เขาเซาขายแล้วมั้ง
เปิดอยู่หรอ
งามอยู่ งามอยู่
ไปได้ไหม
เซาให้เขาไปมีอนาคตที่ดี เจ้าอย่าไปเตาะเขา โอ้ โอ้ ฝั่งนี้ทีมงานเขาก็มานอนคือกันตอนนี้เนาะ <laughs> ว่ามันสิปรับ ระวังหมื่นหัวสักพะนะ เบิ่งป้าย <laughs> โอ้ย ขึ้นไปได้บ่นี่ โอ้ยเนาะ ขออนุญาตเด้อ โอ้ย เออ อันนี้เป็นตาแข็งแรงอยู่ อ๋อ นี่ไงขึ้นมาได้อยู่ โอเคอยู่พี่น้อง <sighs> ภาพมุมสูงนะครับ อิหยัง ป้ายเขาเขียนอิหยัง นั่นนี่เพิ่นบ่เปิดบ่หรือใด คือจั่งเสียดายแท้ เออ เฮ้ย ขึ้นมาส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว อิหยังเจ๊ ไปไสอีก ชันเติบอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ชันเด้ มันเป็นไม้ไผ่พร้อม มันมื่นอีหลี สมกับเขาติดป้ายดอก ระวังมื่นหัวสักอะ มีชิงช้าพร้อมหม่องเนี่ย อิหยัง
อยากไปลงไปดู
ลงไปพุ้นติ ไป
เขาถ่ายละครนี่หว่า
ไสถ่ายละคร ฮะ ละครอิหยังอยู่ไส
เขาถ่าย MV อิหยัง
MV หยัง
อ้ายมาน้องเก่า
อ๋อ อ๋อ ทางพุ้นนะ อ๋อ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เขาเปิดบ่ได้ดิ เขาเฮ็ด
ฮะ เขาถ่ายอยู่
เขาถ่ายอยู่
เขาถ่ายอยู่ ห้ามย่างผ่าน นั่งอยู่นี่ซะเป็นหยังเดี๋ยวนี้ เนี่ย ชิงช้าก็มี อยากให้นั่ง เออ นั่งฟังหั้นเป็นหยัง อีแหล่ก็บ่ทันเข้ามางานเทื่อเนาะ เข้ามาพุ้นละ ค่ำๆ แลงๆ พุ้นละ น่าจะไปอยู่รีสอร์ทกับพ่อฮักแม่ฮัก เดี๋ยวนี้นางติดหมาเด้ อันป๊อปปี้แหม อุ้มอยู่ว่าซั่น อุ้มอยู่เบิดมื้อเบิดคืน บรรยากาศสวยๆ พี่น้อง ป๊าด วิว ถ้าเปิดบริการอีกรอบหนึ่งก็งามระดับหนึ่งนะพี่น้อง คิดว่าช่วงที่เปิดน่าจะบูมอยู่นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ จักหน่อยสิเข้าไปงานเดะบัดนี้ เขาลงลังลงถุงเสร็จก่อนจั่งไปจัดสถานที่นั่งบัดเนี่ย พายเอาแคนมาด้วย ไปไหนไม่ขาดแคนนะครับ ไผเป่าแคนเป็นก็ลำใส่ผู้นั้นล่ะพี่น้อง ง่ายง่ายเลย ฝั่งพู้นเขาถ่าย MV ถ่ายคือกัน เดี๋ยวจักหน่อยก่อนสิถ่ายอีกอยู่
มักเด้อเสื้อแดงนะ มักเด้อจ้า
ปล่อยเขาไปมีอนาคตเถอะเจ้
ผู้บ่าวฟังรำแสดงนั้นหล่อดี ตั้งหน้าเวทีมาดีเรื่องหุ่นแมน คนเดียวหรือจ้าหรือว่ามากับแฟน
เออ
คนคงแค้นหรือยังมาฟังรำ
เออ เอาเข้าไป
อิ๊วจังสี่แต่ว่าสอยค่ะ
โอ้ กูท้อเดะ
ที่บ้านก็
นี่นะครับ
ไม่แย่เสีย
หิ้วกระเป๋า หิ้วกระเป๋ามาสามใบ กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าใส่สัมภาระ เป๋าสองเป๋าใส่ทรัพย์สินของมีค่า เป๋าหนึ่งใส่แคน นะครับพี่น้อง สบายสบาย คลิปนี้เดี๋ยวสิขอลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เข้าไปสองคน
กินแล้วครับ คลิปนี้เดี๋ยวลงไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ